ใครที่เป็นแฟนๆ หนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองนะครับ เพราะว่าตัวของผู้กำกับอย่างเจมส์กันเนี่ยที่กำกับ Guardian of the Galaxy นะฮะตอนนี้นะครับเขามารับหน้าที่เป็น ซี อี โอ เป็นหัวเรือใหญ่ของทาง DC Studio แล้วนะครับร่วมกับปีเตอร์ซาฟานั่นแหละครับ แล้วก็ภาพยนตร์ที่จะเป็นหนังนำร่องให้กับจักรวาล ดี ซี ต่อจากนี้ไปก็คือหนังเรื่อง Superman Legacy นั่นเองนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าใครจะมารับบทเป็นซูเปอร์แมนเป็นลูอิสเลนนะครับแล้วตอนนี้นะครับบทสมทบอื่นๆก็เริ่มมีการประกาศ cast ออกมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ
Film Force SHOT NEWS
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเจมส์กันจะยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าใครจะมารับบทเป็นเล็กซ์ลูเทอร์ในหนัง Superman Legacy ของเขานะครับแต่ว่าทาง DC Studio เนี่ยก็ได้มีการคัดเลือกนักแสดงบทอื่นๆนะครับมาก่อนแล้ว โดยที่ สาม บทซูเปอร์ฮีโร่ตอนนี้ที่มีมาให้กับเราได้ดูกันนะครับว่ามีการประกาศ cast มาแล้วก็คือคนแรกเลยครับผู้ที่รับบทเป็น Green Lantern นะครับกายการ์ดเนอร์ก็คือตัวของ Nathan Fillion นะครับคนนี้เนี่ยผมเห็นเขาจากซีรีส์ที่ชื่อว่า Castle นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่มาอยู่ในหนังเรื่อง Percy Jackson ภาคที่สองด้วยนะคนที่สองครับผู้ที่จะมารับบทเป็น Hawkgirl ก็คือตัวของ Isabela Merced นะครับแล้วก็คนที่สามครับ Mister Terrific นะครับก็คือตัวของ Edi Gathegi นะครับผมคนนี้เนี่ยคนคนที่สามเนี่ย Edi Gathegi เนี่ยแกเคยเล่น X-Men First Class มาแล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะใครที่แม่นๆก็ทักผมหน่อยแล้วกันนะครับโดยตอนนี้ทาง DC Studio ก็ประกาศ cast เพิ่มเติมมาเป็นสามคนนี้นะฮะส่วนบทอื่นๆยังไม่ได้มีการประกาศออกมานะครับแต่ว่าพอเห็น Green Lantern คนนี้มาเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันก็แสดงว่าเราจะได้เห็นซูเปอร์แมนในเวอร์ชั่นที่เขาเป็นซูเปอร์แมนแล้วไม่ต้องไปเล่าย้อนว่าคลาร์กเคนต์มายังไงไม่ต้องไปเล่าย้อนว่าตัวของคลาร์กเคนต์เนี่ยมาสู่โลกได้แบบไหนและตัวของ Nathan Fillion นะครับก็เคยร่วมงานกับเจมส์กันมาแล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น The Suicide Squad แล้วก็ Guardian of the Galaxy Volume ทรี ก็ตามนะครับส่วนตัว Isabela Merced เนี่ยชื่อเดิมก็คือ Isabela Moner นะครับผ่านการเล่นหนังใหญ่ที่ฉายในบ้านเรามาแล้วอย่าง Transformers The Last Knight นะครับ Dora and the Lost City of Gold นะครับแล้วก็ Sicario Day of Soldado มาแล้วด้วยนะครับแล้วก็มี Netflix อย่าง Sweet Girl แล้วตัวเธอก็ยังมีการให้เสียงเป็นมาดามเว็บด้วยนะครับสุดท้ายก็คือ Edi Gathegi นะครับผลงานเด่นๆก็คือ X-Men First Class นั่นแหละครับแล้วก็ที่เขารับบทเป็นดาวินในซีรีส์ที่ชื่อว่า The Blacklist ด้วยนะฮะยังไงก็ต้องรอคอยดูนะครับว่า เหล่าตัวละครเหล่านี้จะมาปรากฏตัวให้เราได้เห็นในรูปแบบไหนในหนังเรื่อง Superman Legacy ครับ มันน่าสนใจนะ เพราะว่าตัวของเจมส์กันแกประกาศออกมาเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคนเราก็เบื่อกันแล้วนะครับกับการที่ต้องเล่าย้อนไป ถ้าสมมุติซูเปอร์แมนมาใหม่แล้วก็ต้องเล่าย้อนเสียเวลาในการเล่าย้อนนะครับว่าซูเปอร์แมนมาจากดาวที่ชื่อว่าคริปตัน ตรงลงมาให้พ่อแม่ที่เป็นชาวมนุษย์โลกเลี้ยงได้รับพลังได้รับชุดซูเปอร์แมนมามีพลังที่เป็นบุรุษเหล็กซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วสำหรับข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้หรือแม้แต่จะเป็นตัวของแบทแมนเองก็ตามนะครับเรารู้อยู่แล้วอ๋อแบทแมนมาแบทแมนเป็นลูกกำพร้าพ่อกับแม่ของแบทแมนโดนยิงอยู่ในตรอกก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะทำไมไม่ให้คนจอดรถมาจอดรับอยู่ข้างหน้าโรงหนัง ผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมต้องเดินเข้าไปในตรอกด้วยมันเป็นการเล่าที่ค่อนข้างที่จะเก่าเกินไปและสำหรับหนังในสมัยนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะเล่าในหนังสมัยนี้เนี่ยให้มันดูน่าสนใจมันก็จะใช้วิธีการเล่าในลักษณะของ part มาเลยครับอยู่ๆมาเป็นฮีโร่มาเลยส่วนเรื่องไหนการต้นกำเนิดจะเป็นแบบไหนค่อยไปเล่าย้อนเอาสำหรับหนังซูเปอร์ฮีโร่ในยุคปัจจุบันแบบนี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel